ก็สั่งเขากินประจำจ้ะ อ๋อ รสชาติเขาดีของเขา แล้วก็เขาก็ขายไม่แพง แล้วก็ให้เยอะด้วย
หมูก็ให้เยอะเนี่ยนี่นี่ดู ต้มยำแปดสิบบาททั้งหมูทั้งปลาหมึกเยอะแยะเลย
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทานข้าวต้มโบราณ ผมอยู่บนถนนเยาวราชครับ วิ่งมาตามถนนเยาวราช แล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนแปลงนาม หรือภาษาจีนชื่อหงี่ฮกหัง พอเข้าถนนแปลงนามเสร็จเลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่งที่ปากซอยพิพากษาสองนะครับ ผมมาถึงร้านนี้แล้วครับข้าวต้มโบราณครับ คน รุ่นเดอะๆเดิมๆเขาจะเรียกร้านอาจุ้ย วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับเจลังครับ เจลังสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้คนเขาเรียกร้านนี้ว่าร้านอาจุ้ยเจ้ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังหน่อย
สีสี ก็ตั้งแต่แรกๆพ่อกับอาจุ้ยอะอยู่ร้านเสียพระก่อน
ครับ
เออตั้งแต่แรกนะเป็น
ก็คืออาจุ้ยเนี่ยคือคือ
อยู่ร้านเสียพระก่อน
ก็คือป๊าป๊าเจ้ก็คืออากงอ่านะเรียกเรียกอากง
ใช่ใช่ อ่า เออ
อ่า
อีก็เป็นแถวชื่อมาก่อนพอพอทำมาไม่นานก็ออกมาทำเอง
ครับ ครับ
ทำเองก็แรกๆจะขายขาหมูก่อน
อ่า
ขายขาหมูเสร็จแล้วก็ไปไปมามามันขาหมูมันเดิมเดิมมันก็ยังบอกดังอยู่ไง
ครับ
ก็เลยเสริมพวกอาหารตามสั่งอะไรพวกนี้ขึ้นมาก็มีส่วนใหญ่ก็ซื้อก็กิน
อ่า
พวกขาหมูแต่ก็มีไปกุกอ่างบุง
ไปกุกอังฮุง
เออไปกุกอ่างบุง
ไปกุกอังฮุงก็คือซี่โครงหมูน้ำแดง
เออใช่แล้วก็มีไอ้ไปกุกแต
อ่า ไปกุกแต้ก็คือคนรู้จักในนามบักกุกแต้
ไปกุกแต
ก็คือไปกุกแต้เราแต้จิ๋วเรียกไปกุกแต้
ไปไปกุกแตที่ใส่ใส่อ่างไอ้
อ่า ใส่เครื่องยาจีน
อ่าสี
อ่าที่ที่ปัจจุบัน
อ่าเกาขี้เกาขี้
อ่า ใส่สารพัดเกากี้หัวซัว
หัวซัวเกาขี้
แล้วก็ สารพัดอย่างที่ปัจจุบันเด็กๆวัยรุ่นเรียกบักกุกแต้แต่เราแต้จิ๋วเรียกไปกุกแต้
อ่า ไปกุ๊กแต่เออแต่แต่ส่วนใหญ่จะทุกวันนี้จะมีวันจันทร์ไปกุ๊กแต่จะมีวันจันทร์
อ่า เจ๊ก็มีขายด้วย
มีขายวันจันทร์
โอ้ ครับ
เพราะมันอร่อยเขาขายดีวันจันทร์
วันจันทร์
อ่าแล้ววันนี้มีแกงส้มก็แกงส้มหมดไปแล้วเนี่ยแกงส้มเลยอ่ะ
วันนี้คือวันพุธมีแกงส้ม
อ่านี่แกงส้มแล้วก็แล้วก็วันอังคารจะขายเอขายเอกระเพาะปลา
อ่า วันอังคารขายกระเพาะปลา
อ่าแล้วก็
วันพุธขายแกงส้ม วันพฤหัส
อ่า พฤหัสไม่มีมีวันศุกร์ขายมะระยัดไส้
วันศุกร์จะมีมะระยัดไส้
อ่ามีแค่นี้อ่า
แล้วแจ้ขายหนึ่งสัปดาห์กี่วัน
หกวันหลักยิกจันทร์ถึงเสาร์
ไก่ ไก่ไปบ่อยหลักยิก
อ่าเจียไปหลักยิก
ไปอีกเกาไปลักหลอยไปเหีย
สี ลอยไปเหีย
อ่า ขออนุญาตสื่อสารเป็นภาษาแต้จิ๋วกับทุกท่านนะครับ ร้านอาจุ้ยหรือร้านเจลังเนี่ย
เจ๊ลังเจ๊จูเจ๊เคง
เจลังเจจูเจเคงซาแจ๋หมวย
สีสีสามใบเถา
อ่าสาม สามใบเถานะครับเจลังเจจูเจเคง
อืม เจ๊เคง อืมใช่ใช่
อ่า
สีสี
แล้วที่ผมเห็นตรงนี้ครับ เจ๊ใช้เตาถ่าน มาตลอด
ใช่ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ตั้งแต่รุ่นอากงขายเลย
ใช่ใช่
แล้วไม่ได้ใช้เตาแก๊ส
อืม
แล้วน้ำมันที่ผมเห็นก็คือ
น้ำมันหมู
น้ำมันหมู
เนี่ย
ไม่ได้ใช้น้ำมันพืช
มีก็เฉพาะเขากินเจ
อ๋อ
มีคือสั่งเจกินเนี่ยเขาจะกินน้ำมันพืช
อ๋อ คนที่ทานอาหารเจหรือมังสวิรัติก็จะขอเป็นน้ำมันพืช
เจฮะ ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ เจก็คือมีเสิร์ฟทั้งสองแบบ
ใช่ใช่แล้วแต่เขาสั่ง
อ่าเลี้ยวกิมยิกวัวเสียตาไอเจียมวย
เอ็งชัยเอ็งชัยเก็มบะ
อาแจ้อาแจ้ใกล้เสียวหัวตาอูซิมิเกียมหอหัววัวป่วย
โอ้เอ็งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเขาแปลให้ก่อน
เอ็งชัยเก็มอ่ะ
เมื่อกี้ผมพูดว่าวันนี้ผมคิดอยากจะทานข้าวต้ม คือเรามาถึงร้านข้าวต้มโบราณเนี่ยก็อยากจะทานข้าวต้มให้เจ้แนะนำหน่อยว่ามีเมนูไหนบ้าง
อืม
ครับอาแจ้ใกล้เสียวหัว
มีผักบุ้งหมูกรอบ
เอียงไฉโซบะ
อ่าสีแล้วก็เตยบะเกียซี
อ่า ก็คือหมูผัดขิง
เออแล้วก็ใช้ปูหนึ่ง
อ่า ใช้โปหนึ่งก็คือมาไข่ไชโป
อ่า
อ่า
แล้วก็อูเตยบะซีอิ๊ว
หมูซีอิ๊ว
เออแล้วก็คะน้าคะน้าบะฉอ
มีคะน้าผัดหมูสับ
อืม แล้วก็มีกุ้งน้ำมันหอย
แฮ
น้ำมันหอย
แฮไอ้น้ำมันหอยเขาเราเรียกว่าเนี้ยอ่าอ
อ๋ออิ๊ว
ออิ้วอ่า
เอออ๋ออิ๊ว
กุ้งผัดอแฮฉาออิ้วก็คือกุ้งผัดน้ำมันหอยอ่า
อ่า อ่าสี แล้วมีแกงไหม
แล้วมีอะไรแจ้แนะนำหน่อย ผักที่ผมเห็นผักตั้งเยอะเลย
อืม
ผักกระเฉดเจ๊ทำอะไรได้
ผักกระเฉดก็ผักส่วนใหญ่ก็จะกินผักเฉดหมูกรอบแล้วเออหมูกรอบใบกะเพราส่วนใหญ่จะขายดี
อ่า
ลูกค้าชอบกิน
ก็คือหมูกรอบเป็นพระเอก ผัดใบกะเพราก็ได้
อ่า
ผัด
อ่า
ผัดกระเฉดก็ได้
อ่า
แล้วผมเห็นเต้าหู้นี่ครับ เต้าหู้หลอด
เต้าหู้ทรงเครื่องเต้าหู้แกงจืดแปะชัยอ่ะแปะชัยถึงนี่เมื่อกี้มั่ว
อ๋อ ทำเต้าหู้ทรงเครื่องได้ ทำเต้าหู้แกงจืดได้
อืม อ่า
อ่า แล้วผมเห็นมีทั้งหมูทั้งไก่ทั้งหมูสับ แล้วมีปลาหมึกด้วย
อ่าปลาหมึกด้วย
มีกุ้งด้วย
สีสี
ปกติผมเห็นมีปลาด้วยใช่ไหมเจ้
ใช่
ปลาที่เจ้มีในช่วงฤดูนี้คือปลาอะไรเจ้แนะนำพวกเราหน่อย
ปลาเอ่อปลาเก๋ากับเออปลากระพงสองอย่างนี้
ปลาเก๋าแล้วก็ปลากระพง
กับปลากระพงอืม
อ่า นี่กุ้งมาครับ กุ้งกุ้งทะเล
อ่า
เจ้ที่ที่เจ้ใช้คือแชบ๊วย
อ่า สีชายบวย
ใช่ไหมเป็น เป็นกุ้งแชบ๊วย
อืม
แล้วก็เป็นกุ้งใหม่สดวันต่อวัน
อ่าวันใช่วันไหนเนี่ยก็ส่งมาทุกวันมาเวลานี้
อ่า อ่า เขาส่งมาทุกวัน
อืม
อันนี้จะเป็นเต้าหู้ทรงเครื่องครับผม
เต้าหู้ทรงเครื่อง
ครับผม
โอ้ เห็นหลายอย่างเลยเนาะ
เต้าหู้ทรงเครื่องก็เอาเต้าหู้ไปทอดก่อนครับผม
ครับ
จะใส่ หมูกรอบกับหมูสับครับ
อ่า แล้วเมนูนี้ที่เห็นเนี่ยราคาเท่าไหร่
หกสิบบาทครับผม
หกสิบบาทเหมือนกัน โอ้โห อลังการขนาดนี้ ราคาย่อมเยามาก เป็นราคาที่หาได้ยากมากนะครับ บนย่านเยาวราช เพราะราคาเมนูเนี่ยถ้าขึ้นตามร้านใหญ่ๆเนี่ย ยังไงก็ต้องแตะร้อย
<laughs> ครับผม
อ่าที่นี่ถือว่าร้านข้าวต้มร้าน
ส่วนมากจะทำประมาณหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทแล้วแต่ลูกค้าจะบางทีลูกค้าจะชอบเยอะหน่อยก็
จะสั่ง แล้วแต่ลูกค้าสั่ง
ใช่สั่งพิเศษแล้วก็เจ็ดสิบ
อ่า แล้วอย่างนี้คนที่อยากจะมาร้านเนี่ยด้วยความที่ไม่มีป้ายร้านไม่มีชื่อร้าน
ใช่
จะ
ถามถามได้ครับถามถามคนแถวนี้เขาจะรู้จักข้าวต้มอืม
อ่าไม่ชื่อชื่อร้านไม่มีอ่ะอย่างผมอ่ะผมรู้จักในนามร้านข้าวต้มอาจุ้ยร้านอาจุ้ยผมรู้แค่นี้แต่ปัจจุบันอากงที่ชื่ออาจุ้ยไม่อยู่แล้วไง
ไม่อยู่แล้ว
อ่าเราจะเรียกร้านนี้ว่าอะไรดี
ส่วนมากก็ยังใช้ใช้เจ๊จู
ใช้ข้าวต้มเจจูอ่าเจจูเดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับเจจูแล้วขอถามต่อที่นี่มีบริการ Delivery ไหม
ยังไม่มีครับผมเพราะส่วนมากบางที
ยังไม่ได้
บางทีผัดกลางวันผัดไม่ทันนะ
อ่า
ครับผม
แล้วถ้าเกิดลูกค้าอยากจะมาแล้วมาไม่ถูกหรืออยากจะโทรมาสั่งไว้ก่อนโทรมาถามมาคุย
ได้ส่วนมากลูกค้าโทรมาสั่งไว้ก่อนเบอร์มาลังส่วนมากจะเป็นโทรหามาลังศูนย์แปดห้าครับผมหนึ่งเก้าแปดศูนย์ห้าหกหกครับ
อ่า ศูนย์ห้าหกหก ตอนนี้เจจูมาแล้วครับผมจะแนะนำให้ผู้ชมทุกท่านรู้จักเจจูครับร้านข้าวต้มเจจูเจจูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้ช่วยแนะนำพวกเราหน่อยว่าเมนูเด็ดๆที่นี่ของเจ้มีอะไรบ้าง อะไรที่เด็ดเจ้แนะนำมาได้เลย
เส้นหมี่ผักกระเฉด
เส้นหมี่ผักกระเฉดอ่า
มีต้มยำมีใบกะเพรา
ครับ
มีหมูกรอบ
ครับ
เนี่ยหมูกรอบเครื่องแกงก็ได้อะไรก็ได้เนี่ย
หมูกรอบหมูกรอบก็เรียกโซบะ
เออเกมบะ
อ่า เกียมอ๋อที่นี่เรียกเกียมบะ
โซบะก็ได้เก็บบะก็ได้มันก็คล้ายกันเหมือนกันแหละ
แล้วตอนเช้าๆถ้ามาทานข้าวต้มตอนเช้าเจ๊มีกับข้าวตอนกับข้าวสำหรับข้าวต้มใช่ไหมจะมีอะไร
มี มีจับฉ่ายมีไข่เชฟโป๊มีมะระเก็บฉายมีมะระไข่มีใบปอ
อ่า อ่าหมัวเฮีย
อ่าหมูเยอะ
แล้วก็มีปลา
ปลานึ่ง
ปลานึ่ง
ปลาจีนนึ่ง
ปลาจีนนึ่งแล้วมีปลาอะไรอีก มีมีปลาเก๋าปลากระพง
มี ไม่ <laughs> ไม่ค่อยมีนะนอกจากเขาสั่งถึงจะเอามาเพราะช่วงนี้มันไม่ไม่มันไอเงียเงียบก็ไม่ค่อยได้เอามา
อ๋อ อ๋อเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมเห็นมีปลาเยอะแยะเลย
นอกจากเขาสั่งเออ มีมีใช่
ปลาก็คือสามารถทำถ้าสั่งปลาไว้ล่วงหน้าโทรมาสั่งปลาล่วงหน้าก็จะทำปลานึ่ง
ปลาเจียงเจอปลาลาพริก
บัวเจียงจื้อ
ลาพริกเออ
อ่าบัวเจียงจื้อที่เขาเรียกกันว่าปลาเจียนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วก็ปลาราดพริก
ใช่ปลาลาพริก
อืม มาแล้วครับอาหารที่ผมสั่งจากร้านเจจูนะครับเจลังหรือร้านข้าวต้มอาจุ้ยปัจจุบันก็เป็นอาหารตามสั่งลองดูนะครับวันนี้อาหารที่ผมสั่งมามีสี่อย่างครับก็คือไชโปหนึ่งนะครับก็คือไข่ผัดไชโปแล้วก็นี่ครับ เต่ากัวฉาขึงชัยชังก็คือเต้าหู้ผัดครึ่งช่ายแล้วก็ผัดต้นหอมส่วนจานนี้นะครับก็จะเป็นตือบะฉาเกียซีก็คือหมูผัดขิงและอันนี้ก็คือแฮ นะครับแฮลัวซึ่งเท้าก็คือกุ้งทอดกระเทียมเอาละครับแล้วข้าวต้มที่ผมสั่งมานี่เป็นข้าวต้มแดงนะครับภาษาแต้จิ๋วก็เรียกว่าชอบีมวยหรือข้าวซ้อมมือนะครับอันนี้คือข้าวซ้อมมือก็ข้าวต้มแดง นะครับอันนี้ผมจะขออนุญาตชิมแล้วนะครับเริ่มต้นจากไข่ครับใช้โปหนึ่งอันนี้เมื่อสักครู่นี้ที่เราอยู่บนเตา จะเห็นแล้วว่าเจเขาทอดมาเนี่ยพิถีพิถันมาก ขออนุญาต ก่อนนะครับ อืมกลิ่นใช้โป๊ที่เจียวอยู่บนกระทะเตาถ่านโดยน้ำมันหมูเนี่ย หอมแบบยอดเยี่ยมมากขออนุญาตชิมนะครับ รสชาติใช้โป๊เต็มปากเต็มคำถ้ากินคู่ข้าวต้มร้อนๆยิ่งอร่อยขนาดไหนเนาะ อืม ต่อไปครับเมนูนี้ครับ เต้าหู้นะครับก็เป็นเต้าหู้ที่นุ่มแล้วก็หอมประจำตลาดใหม่เยาวราชเราอ่าผมขออนุญาตตักมานะครับ หมูสับ หอมต้นต้นหอมมาครึ่งชัยมากครับครึ่งชัยคือภาษาแต้จิ๋วคนไทยก็เรียกครึ่งช่าย อืม ร้อนครับอาหารที่ผัดด้วยเตาถ่านเนี่ยร้อนระอุนานพอได้ทานคู่กับต้มร้อนๆเนี่ยอร่อยอย่างบอกไม่ถูกเมนูต่อไปครับหมูผัดขิงนะครับหรือตือบะฉาเกียซีเห็นควันขึ้นไหมครับร้อนชุบๆๆเลยครับหมูที่เห็นเนี่ยจานนี้เมื่อกี้ผมถามราคาเจ๊จูมาเจ๊จูบอกจานละหกสิบบาททุกท่านดูปริมาณครับมันเยอะเกินเกินที่จะกินคนเดียวได้เอาละผมตักมานะครับควันมาแล้วครับควันร้อนๆอ่าใส่เข้าไปนะครับ อืมกลิ่นขิงนี่หอมฉุยเลยครับ หมูผัดขิงกินคู่ขิงพร้อมกัน ไล่ลมดีแล้วก็ รสชาติดีมาก กินแล้วเนี่ยคิดถึงวัยเยาว์ครับอากงอาม่าอาป้าอาม้าทำกับข้าวให้เรากิน ทำด้วยเตาถ่านใช้น้ำมันหมูกินข้าวเหมาทานก็ดีความใจเย็นความพิถีพิถันที่ปรุงออกมาให้อาหารมีรสชาติคลาสสิกคุ้นเคยคุ้นลิ้นย้อนวัยกลับไปวันวานของพวกเราได้ตอนนี้ครับคือกุ้งทอดกระเทียมผมชอบกุ้งที่นี่เพราะกุ้งที่เนี่ยเป็นกุ้งแชบ๊วย เป็นกุ้งทะเลแท้ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่กุ้งเลี้ยงนะครับไม่ใช่กุ้งขาววันนาไมแล้วดูการทอดนะครับไม่ใช่ลวกก่อนแล้วค่อยทอดนะครับก็คือเอากุ้งสดลงไปทอดเลยก็จะส่งผลให้เนื้อกุ้งเนี่ยสุกโดยน้ำมันหมูบนเตาถ่านก็จะทำให้เนื้อกุ้งเนี่ยมีรสชาติดีผมขออนุญาตทานนะครับ หอมกุ้งมากครับกุ้งแชบ๊วยกุ้งทะเลแท้ๆ เมนูนี้ผมว่าแนะนำนะครับอาจารย์นี้หกสิบบาทนี่โอ้โหถูกไม่รู้จะถูกไปไหน ชิมมันนะครับ เมนูกุ้งทอดกระเทียมเนี่ยเด็ดมากๆใครที่เป็นคอกุ้งอยากจะกินกุ้งแชบ๊วยซึ่งเป็นกุ้งทะเลแท้ๆและอยากจะกินในย่านเยาวราชอยากจะทานกุ้งแชบ๊วยทอดกระเทียมอร่อยๆราคาเข้าถึงได้เชิญที่ร้านนี้ครับร้านเจรังเจจูนะครับร้านข้าวต้มอาจุ้ยซึ่งปัจจุบันก็ขายอาหารตามสั่งเด็ดขาดมากๆครับสี่เมนูนี้ยกให้ครับอร่อยจริงๆ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆวัดเลียงเลยีเยาวราชไต่ฮ่องกง แวะเลี้ยวรถเข้ามานะครับมีที่จอดรถครับเดี๋ยวผมจะปักพิกัดร้านและพิกัดที่จอดรถไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ อร่อยมากๆครับเรียนเชิญที่ร้านอาจุ้ย
เต้าหู้หลอดทรงเครื่อง เจ้านี้อร่อยนะเออใส่หมูกรอบจะหมูสับก็ได้นะรสชาติเขาดีผัดซีอิ๊วเขาก็อร่อยนะเขาเขาจะมีอาหารตามสั่งทุกอย่างน้ำแกงจืดเขาอร่อยขึ้นชื่อคือหมูกรอบคอหมูผัดกะเพราเขาก็อร่อย
ก็สั่งเขากินประจำจ้ะ อ๋อ รสชาติเขาดีของเขา แล้วก็เขาก็ขายไม่แพง แล้วก็ให้เยอะด้วย อ่า จริง อันนี้พูดรีบพูดถึงเรื่องความจริง อร่อยร้านนี้ก็ทำมาเขาทำมานานแล้ว ขายมานานแล้ว
นี่ก็มาซื้อทุกวัน พี่ลูกชายชอบกินผัดกะเพรา สามีบางวันก็กินต้มยำ บางวันก็กินข้าวผัด บางวันก็กินผัดซีอิ๊ว กินทุกวัน โอเคเลยใช้ได้เลยค่ะ รสชาติก็อร่อยกินได้ทุกวัน เขาให้ให้เยอะด้วย หมูก็ให้เยอะเนี่ยนี่นี่ดู ต้มยำแปดสิบบาททั้งหมูทั้งปลาหมึกเยอะแยะเลย
ร้านข้าวต้มแนวอาจุ้ยนี่นะครับในสมัยก่อนย้อนหลังกลับไปประมาณสามสิบปีที่แล้วในละแวกตลาดเก่าตลาดใหม่แล้วก็ถนนแปลงนามซอยพิพากษาสองเนี่ยจะมีร้านแนวนี้ที่เป็นเตาถ่านน้ำมันหมูเนี่ยประมาณหกร้านแต่ปัจจุบันสถานการณ์บ้านเมืองสภาพเศรษฐกิจแล้วก็โดยอายุขัยของผู้ขายหลายๆร้านก็เกษียณไปตามเวลาปัจจุบันนะครับในย่านเยาวราชเนี่ยเหลือร้านที่ใช้เตาถ่านแบบนี้จริงๆเนี่ยผมเห็นแค่ร้านอาจุ้ยเองครับการได้มาทานร้านอาจุ้ยก็ย้อนวันวานกลับไปและอีกเรื่องนึงที่จะเล่าก็คือเรื่องกุ้งกุ้งจานนี้นะครับเป็นกุ้งแชบ๊วยซึ่งเป็นกุ้งทะเลแท้ๆนะครับนำมาทอดกระเทียมโดยเอากุ้งสดลงไปทอดบนน้ำมันเลยลงไปทอดบนน้ำมันหมูบนเตาถ่านทุกท่านจะเห็นว่าเจียวกระเจียวกุ้งรวนกุ้งจนกระทั่งสุกบนเตาไม่เหมือนบางร้านนะครับบางร้านที่ผมเคยไปทานเนี่ยเขาจะเอากุ้งไปลวกน้ำร้อนก่อนแล้วค่อยเอามารวนบนกระทะเพื่อให้มีรอยไหม้เกรียมนิดนึงแล้วก็เรียกว่ากุ้งทอดกระเทียมอันนั้นผมว่ากุ้งลวกแล้วทอดทอดแต่ที่นี่คือกุ้งทอดกระเทียมแท้ๆแล้วกุ้งแชบ๊วยเนี่ยมีรสหวานมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มเป็นธรรมชาติไม่เหมือนกุ้งที่เราเคยเห็นตามร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอันนั้นจะกรอบๆเด้งๆเขาเรียกกุ้งแก้วความรู้สึกเคี้ยวแบบนั้นดังนั้นใครที่ได้ผ่านมาร้านอาจุ้ยแนะนำครับเมนูกุ้งทอดกระเทียมเนี่ยอร่อย กินแล้วมีความสุขท่านจะได้สัมผัสรสกุ้งแชบ๊วยแท้ๆสั่งในเมนูไหนก็ได้นะครับที่ท่านชื่นชอบเพราะที่นี่จัดให้ได้ตามสั่งครับเรียนเชิญนะครับ